สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอันธิกาประสงค์ดีนะคะ อายุ 25 ปี ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ บ้านเดิมอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ แม่ชวนมาปฏิบัติธรรมเทิดพระเกียรติในหลวงร.10 ที่ พุทธพัฒนาจังหวัดสระแก้ว วันนี้จะมาขอเล่าเรื่อง ผลของการปฏิบัติธรรมที่พุทธพัฒนาครั้งแรกเลยนะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 3 ข้าพเจ้ามีสภาวะ แยกจิตแยกกาย เห็นร่างกายของเราเนี่ย ดิ้นรนร้องทุกข์ทนทรมาน แล้วก็เห็นกายแต่เราอะบังคับมันไม่ได้นะคะ เราอะบังคับร่างกายไม่ได้ เพราะว่า จิตน่ะดูกายเองค่ะ แล้วทีนี้ก็ขณะนั้นนะคะมีอาการได้รับความทุกข์ความเจ็บปวดทางร่างกายเป็นอย่างมากเลยค่ะ แต่ว่าเราอะต้องอดทน เพราะว่าเราอะจะมา แต่เราอะต้องอดทนนะคะ เพราะว่า เราอะอยากเห็นธรรมะ เห็นกรรมที่เราได้พูดไม่ดีทำไม่ดีกับพ่อแม่และคนอื่น ทำให้เราอะได้รับความทุกข์ความเจ็บปวด ทรมานจากกรรม นั่นเองค่ะพอวันที่ 4 นะคะ เริ่มมีอาการแบบว่า ความเจ็บปวดที่แบบทุกข์ทรมานนะคะ ตั้งแต่วันแรกๆค่ะ เริ่มเบาลงหายลงไปเรื่อยๆเลยค่ะ วันที่ 5 ถึงวันที่ 7 นะคะ อาการที่เจ็บปวดอะค่ะ ตั้งแต่วันที่ 1 นั้นเลยคือหายไปหมดเลยนะคะ แล้วก็อาการที่อาการที่ฉันเป็นนะคะ ที่ปวดไมเกรนนะคะ ปกติถ้าปวดไมเกรนแล้วคือต้องกินยาทันทีเลยนะคะ แต่พอมาปฏิบัติธรรมที่พุทธพัฒนานะคะ คือไม่ต้องกินยาสักเม็ดเลยค่ะ คืออาการนั้นหายไปเองโดยปกติเลยนะคะ อาการที่ แล้วก็ทำให้จิตใจของเราเนี่ยมีความสุขมาก เบิกบานแจ่มใส เบิกบานแจ่มใสนะคะ เพราะว่าเราได้ปฏิบัติธรรมโดยการใช้ฟอกลมหายใจชดใช้หนี้กรรมแล้ว สุดท้ายนะคะ อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านให้มาปฏิบัติธรรมที่พระพุทธพัฒนาจังหวัดสระแก้วค่ะ เพื่อที่จะว่าให้พ่อแม่พี่น้องนั้นจะได้มารู้แจ้งเห็นจริงด้วยตนเองเลยค่ะ ก็กราบขอบพระคุณแม่แล้วก็แม่แอดนะคะ ที่ได้ชวนมาปฏิบัติธรรม สุดท้ายแล้วขอกราบขอบพระคุณ หลวงพ่อดีและครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ได้สอนวิชา ธรรมะเปิดโลกกรรมบันดาลให้กับข้าพเจ้านะคะ สาธุ